ฝันเห็นควัน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่าปัญหาหรือสิ่งที่เป็นอยู่นั้นนะครับ เป็นสิ่งที่เกินกำลังที่ท่านจะเข้าไปแก้ไขนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปจัดการให้สถานการณ์คลี่คลาย ความยุ่งยากที่ท่านเผชิญอยู่นี้นะครับ ท่านจำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมองนะครับ เปลี่ยนแนวคิดของท่านใหม่นะครับ ลองละทิ้งความคิดแบบเดิมๆนะครับ มองภาพอะไรในภาพกว้างดูบ้างนะครับ ท่านจะได้แนวคิดในการแก้ปัญหาที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในระยะนี้ที่ท่านจะผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่ยุ่งยากเหล่านี้ไปได้นะครับจำเป็นที่จะต้องกล้าเสี่ยง และก็กล้าทำอะไรมากกว่านี้นะครับ แม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เต็มร้อยก็ตาม แต่มันก็ยังดีกว่าที่ท่านไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการจัดการหรือดำเนินการมากกว่าปกตินะครับ ท่านมีโอกาสนะครับ ได้ศึกษาหาความรู้ นะครับ หรือว่านะครับมีโอกาสได้เรียนต่อปริญญาโทนะครับหรือการเรียนรู้บางอย่างที่ช่วยให้งานของท่านดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การงานนะครับในระยะนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ แต่เป็นลักษณะงานที่ต้องมีการสั่งสมประสบการณ์นะครับ แล้วก็ท่านเองก็มีโอกาสที่จะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นนักนะครับ หรือว่านะครับ คนมีคู่ก็มีความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดชืดมากสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคนโสดนะครับก็อาจจะเจอคนที่มีอายุมากกว่า 7 ปี 10 ปีนะครับ หรือมากกว่านะครับ เข้ามา ชอบท่านนะครับ ใบที่3นะครับท่านจะมีความเหนื่อยล้าอย่างมากนะครับหรืออาจจะรู้สึกว่าอยาก หาเวลาพักผ่อนบ้างครับปล่อยความเครียดความวิตกกังวลให้หมดไปจากตัวท่านนะครับอาจจะมีการวางแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากเรื่องต่างๆที่เข้ามา หาท่านนะครับในเรื่องของงานท่านก็จะรู้สึกเฉยๆไม่ค่อยอยากจะทำงานอะไรมากนักนะครับในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะหมายถึงนะครับงานในลักษณะที่ท่านทำก็ไม่ค่อยมีอะไรท้าทายนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีงานให้ทำนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าบางคนก็ว่างงานแต่ว่าก็ยังสบายสบายชิลๆอยู่นะครับถึงว่าไม่มีงานทำก็ยังสามารถอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเรื่องของการเงินก็จะเริ่มฟื้นตัว ขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังไม่ควรประมาทนะครับ ใน เรื่องความรักนะครับในคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโสดต่อไปครับ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับความรักจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับบางคนก็อาจจะเกิดการหึงหวงมากจนเกินไปนะครับหรือว่าหวาดระแวงมากจนเกินไปทำให้เกิดความอึดอัดนะครับคนรักก็อึดอัดเบื่อหน่ายนะครับตรงนี้โดยพื้นฐานท่านอาจจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่ายึดติดกับความต้องการของตัวเองมากเกินไปนะครับทางที่ดีก็ควรเปิดใจคุยกันนะครับระหว่างทั้งสองฝ่ายเราและคนรักนะครับแล้วก็ปรับตัวกันนะครับให้ได้คนละครึ่งทางนะครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับก็ ดีกว่านะครับท่านที่จะเรียกร้องนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับคนรักเราต้องทำ1 2 3 4ตามที่เราต้องการนะครับตรงนี้นะก็คงต้องมาพบกันครึ่งทางนะครับเรื่องนี้ท่านอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็มีเงินเข้ามานะครับให้จับจ่ายไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีข้อ ปัญหาอะไรนะครับเรื่องงานก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ถือว่าถอยหลังเท่าไหร่นักนะครับตรงนี้ ก็ ดูกันไปนะ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข4หมายเลข9หมายเลข17และหมายเลข4ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข4หมายเลข4หมายเลข9และหมายเลข17